ครับแล้วหลวงตาเนาะหลวงตาเลยด้านหน้าไม่รู้ว่า ธรรมยาตราจากที่ไหนเนาะ <laughs> โอ้ย มาจากที่ไหนกันเนาะนี่เนาะ เออ แอบไปดูก่อน สาธุสาธุ <laughs> สาธุสาธุสาธุ แม่ครับ ค่าเดินทางจ้ะ มาจากที่ไหนกันครับ สวัสดีจ้ะมาจากที่ไหนกันเอ่ย
มาจาก ภูเก็ตครับ
โอ้ภูเก็ต ไอหลวงตาชื่ออะไรนะ
ตาแพนครับ
หลวงตาแพน
เขาสมโภชลพบุรีชัยบาดาล
อ๋อ โอ้เขาสมโพธิ ผมว่าจะไปเที่ยวแต่ไม่ได้ไป
ไปได้เลย
เหมือนกันเลยเนาะ
มาจาก ภูเก็ต จะไปเขาสมโภชลพบุรีชัยบาดาลตาเขาจำพรรษาอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ จะมารับตาไปวัดเดิมตาอยู่
ไปวัดเขาสมโพธิเนาะ
จ้ะ
ครับผม ไปแล้วจ้า สาธุสาธุสาธุ